สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ครับมาดูซูมิโตโมครับลอกนา โอ้ลอกลงไป ค่อนข้างลึกครับเป็นเมตรนะครับ ตักใส่ล็อกกี้ครับตอนนี้ แคสซีนี่โอ้นึกว่า อู่สงวนศักดิ์ <laughs> นี่ทาสีกันสนิมใหม่ครับ ทาหัวถังน้ำมัน โอ้ได้ลูกลังด้วย ไป ยาวๆครับนี่ สายด่วนครับแต่ละคัน รอครับรอรถดำแล้วในช่วงนี้ ก็เข้าสู่ ในช่วงท้ายๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ลอกขึ้นมา ได้ 30% นะครับเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณตีนกองดินเนี่ย น่าจะ เต็มครับ100 เที่ยวนะครับ คือ100 เที่ยวตามกำหนดครับแต่ว่าสระยังไม่เต็มหรอกครับเอาไปถมสระนะครับ ก็รอรถดำครับรถดำวิ่งกัน3คันครับในตอนนี้ นะครับวิ่งกันไกลครับนี่ไป3 กิโลครึ่ง กับอีก3 ครึ่งครับ แล้วก็ซิกแซกอีกต่างหากนะครับ นี่ครับรถใหญ่ครับรถใหญ่ มาทำงานเล็กครับเนี่ย ลอกนาครับ ตักเสร็จรถดำก็4 ตักนี่เต็มเลยครับเนี่ย มือใหญ่กว่าเถียงนาน้อยอีกไหม มือครึ่งเถียงนาน้อยนี่ไหมครับ นี่ครับลอกมา ดินอัดหนาแน่นครับหลายปีนะครับ แล้วก็ลอกค่อนข้างลึกครับมันก็เลยได้เยอะนะครับ โอ้ลมแรงมากครับ หน้าหนาว นี่ครับ อันนี้ก็ลอก ลงไปนี่ เป็นเม็ดนะครับ เหลือดินอีก ประมาณ 40-50 เที่ยวได้อยู่ตรงนี้นะครับ ลอกขึ้นไปนี่ เลยเถียงนานี้ก็เขาก็ให้หมดครับนี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีที่ขายดินไม่มีที่ลงนะครับ ว่า ไม่ได้มีนายหน้าครับตรงนี้ นะครับ ไม่ได้มีนายหน้าแบบเต็มสูบพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่านี่ก็ มาทำทางนะ ทำทางให้คุณครูครับ แล้วก็เลย ได้งานตัวนี้ต่อครับเพราะว่าเขาอยากถมสระนะครับแต่ว่าก็เอา100 เที่ยวครับ เขาก็100 เที่ยวนะครับ ก็เป็นเจ้าของนาเองอยู่ใกล้พอดี นะครับ ถัดขึ้นไปนู่นก็เป็นนาครูแล้วครับที่ ไปทำทางมานะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีนายหน้าครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาตักดินโดยตรงนะครับแล้วก็มีเจ้าถิ่นอยู่แล้วครับนี่ เจ้าถิ่นก็พญแหลกาลาด <laughs> รู้จักหมดครับในเขตนี้ครับที่ว่ามาหากินอันนี้ก็ขออนุญาตเขาพื้นที่เนาะเพราะว่า เพิ่น อยากได้ยังสี่ครับเอาหน้าเจ้าของอาศัยผู้ไก่ครับว่ายังไงนะครับ ตักดิน นะครับ ที่เห็น เม็ดๆนี่ก็เป็นลูกรังนะครับ นี่ลูกรังทั้งหมด ลูกรังปนดินทรายนี่ผมจะบอกว่า ปลูกไม้สักนี่ดีมากครับ โตเร็วครับ เท่าที่ลองดูนะครับ โตเร็วกว่าดินทรายล้วนน่ะ ครับ รถดำก็กำลังมาอีก หนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็มีราวบาร์ครับนี่พิเศษ นะครับ ราวบาร์เอาไว้ลู่สายไฟครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเกาะสายไฟนะครับทำแบบถาวรนะ ครับถ้าไม่ทำแบบนี้ก็คือเวลาสายไฟต่ำๆเนี่ยมันก็จะเกาะ ท่อไอเสียแหละอันดับแรกเพราะว่าท่อไอเสียเนี่ยสูงนะครับ สูงกว่าฝากระโปรงนะครับ หัวเก๋งนี่ไม่พ้นแน่ครับนี่ ติดสายไฟขาดมาแล้ว หลายคันนะ เคยไปทำดึงสายเมนใหม่อยู่ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถาวรก็ต้องใช้เป็นไม้ ไผ่ครับ ไม้ไผ่มางอ อ่ะมาดู โอ้ลูกลัง บางคนเขาก็แยกขายครับเนี่ยแยกเป็นหน้าดินเป็นลูกลังเลยครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาแล้วเราก็ไม่ใช่ สไตล์ ถมถนน <laughs> อันนี้ถมสายครับนี่ต้องเอาแน่นๆให้สักหน่อย ลมแรงนะครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจสภาพอากาศครับ เอา ตั้งแต่คลิปฝรั่งมันบ่จะค้ำมีแต่เสียงลมเขาก็บ่ว่าหยังดอก อันนี้ก็พูดออกตัวไว้ก่อนครับ แต่ละคลิปนี่ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันก็จะลมแรงกว่าปกติมากครับ หน้าหนาวกับหน้าร้อนครับลมแห้งหน้าฝนไม่ค่อยมีลมครับ มีก็ตอนพายุเข้าโอ้ สวยงามตามท้องเรื่องไป ฮิโน่เมกาครับเนี่ยเฟืองน่าจะช้าเอาเรื่องอยู่ รอครับรอ เมกาขาวครับ สุมิโตโม210นะครับรุ่น10ทำการโอเปอร์แมน210รุ่น6เห็นมองเห็นเลข10ครับก็เลยไป รุ่น10เลยโอ้ ตัวนี้กาโซ่อันเดียวนะครับ เวลาติดโคลนเนี่ยมันก็จะ ดีครับเนี่ยเวลาลุยโคลนครับมันจะไม่ค่อยติดโคลนนะ สำหรับกาดโซ่นี่ บางคันนี่โอ้3กาด4กาดครับ เวลาลงโคลนนี่ติดเต็มเลยครับวันนี้ โอ้ มาแล้วครับ เมกา เครื่องเล็กหรือเครื่องเท่าไหร่ไม่รู้ครับนี่ ยังไม่ได้ถามกันเลย มันเป็นหัวแคปอยู่นะ ส่วนมากนี่175มันจะไม่เป็นหัวแคป145นี่ยิ่งไม่เป็นหัวแคปเลยครับ JO5C ฟังจากเสียงไม่ใช่เครื่อง common rail แล้วก็ไม่มีเทอร์โบ อ่ะอีกตักหนึ่ง โอ้ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วใกล้จะเต็มแล้ว น่าจะได้ประมาณ เข้าสู่80เที่ยวแล้วครับ80กว่าเที่ยวแล้วตอนนี้ จบงานนี้ก็จะไปต่างจังหวัดต่อถ้าได้งานนะ สำหรับรถคันนี้ครับ ซูมิโตโม รุ่น6รอครับทีนี้